แนะนำอุปกรณ์ GPS ยี่ห้อ V ทู X รุ่น Track Lite นี่คือ Smart GPS Tracker นะครับที่ติดตั้งง่ายใช้งานง่าย ราคาประหยัดบอกพิกัดทุกระยะ
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ วันนี้มีอุปกรณ์ GPS มาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักนะครับ โดยเฉพาะคุณผู้ชมที่เป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ GPS ยี่ห้อ V ทู X นะครับรุ่น Track Lite ตัวนี้นะครับเป็น Smart GPS Tracker ที่เหมาะสำหรับหลาย ๆ คนเลย เพราะว่าเขาใช้กับรถทุกประเภทได้เลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์หรือคุณอาจจะมีรถยนต์ส่วนบุคคล หรืออาจจะเป็นบริษัทห้างร้านนะครับที่มีรถพนักงาน หรือมีรถขนส่งสินค้า แล้วอยากจะได้อุปกรณ์ GPS ที่คอยติดตามตำแหน่งระบุพิกัดนะครับในแบบราคาไม่แพง โอ้โห ตัวนี้นะครับ ไม่ถึง หนึ่งพัน บาท บวกกับค่าบริการไม่ถึงเดือนละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ แล้วฟีเจอร์ในการใช้งานเยอะมาก ๆ ไปดูกันครับ มาดูหน้าตาของ V ทู X รุ่น Track Lite กันนะครับ กล่องหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วแกะกล่องออกมานะครับ ตัวอุปกรณ์ GPS จะมีขนาดเล็กแบบนี้เลยนะครับ เล็กขนาดนี้เนี่ยใส่บนรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้ แล้วยังใช้กับรถทุกประเภทเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นรถยนต์ส่วนตัวหรือว่ารถขนส่งได้หมดเลยนะฮะ ด้วยความเล็กของเขาเนี่ยกับวิธีการติดตั้งที่สามารถติดตั้งได้หลากหลายมากเลยนะครับ เขาจะมีชุดสายไฟแบบนี้มาให้นะครับ คุณสามารถแท็บเข้าไปกับชุดสายไฟแบตเตอรี่ในรถก็ได้ นั่นคือวิธีที่หนึ่ง วิธีที่สองคือถ้ารถของคุณมี ยู เอส บี คุณเสียบไฟผ่านพอร์ต ยู เอส บี ก็ทำงานได้แล้ว หรือวิธีที่สามก็คือดึงไฟนะครับออกจากกล่องสัญญาณ โอ บี ดี ทู ในรถของคุณก็ทำงานได้ด้วยเช่นกันนะครับ จริงๆเนี่ยแค่จ่ายไฟเข้าไปให้เขานะครับเขาก็ทำงานได้แล้ว แล้วฟีเจอร์เยอะกว่าพวก Smart Tag ทั่วไป เพราะว่าตัวนี้นะครับสามารถดูตำแหน่งแล้วยังกำหนดเส้นทาง เก็บบันทึกการเดินทางได้อีกด้วยนะครับ รายละเอียดดีมากไปดูฟีเจอร์กัน มาดูฟีเจอร์เกี่ยวกับความเป็นอุปกรณ์ GPS กันก่อนเลยนะครับ V ทู X รุ่น Track Lite ตัวนี้นะครับสามารถส่งสัญญาณหรือว่าส่งพิกัด ได้แบบเกือบจะเรียลไทม์เลยนะครับ ที่ใช้คำว่าเกือบจะเรียลไทม์เพราะว่าตัวอุปกรณ์นี้เขาจะส่งพิกัดออกมาทุกๆ สาม วินาทีครับทำไมต้อง สาม วินาที ก็เพื่อที่ว่าจะได้ประหยัดพลังงาน แล้วก็ประหยัดเรื่องของ Data อินเทอร์เน็ตในการส่งข้อมูลออกมาด้วยนะครับ แล้วเขาใช้แผนที่ของ Google Map ด้วยนะ ยี่ห้อนี้ดีมากนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ส่งข้อมูลแบบถี่มากๆ นอกจากนี้นะครับยังมีบันทึกของการเดินทางเส้นทางทั้งหมดให้ด้วยนะครับ เก็บไว้บนเซิร์ฟเวอร์อย่างดี บันทึกทั้งหมดนี้นะครับ เก็บไว้ได้นานถึง เก้าสิบ วัน ในขณะที่เราบันทึกไปเนี่ยเราก็จะได้ข้อมูลการเดินทางทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระยะทาง เดินทางไประยะทางกี่กิโลเมตร ได้ความเร็วเฉลี่ยมาด้วย และความเร็วเฉลี่ยนี้เองทำให้อุปกรณ์ตัวนี้สามารถกำหนดพิกัดความเร็วของรถที่ใส่อุปกรณ์ตัวนี้อยู่ได้ด้วยนะครับ เช่นถ้าคุณเป็นรถขนส่งต้องการควบคุมความเร็วให้ไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ใส่ limit เอาไว้ พอความเร็วเกินนะครับ จะแจ้งเตือนมาที่ Application ของเขาทันที Application ของเขาก็คือชื่อเดียวกันกับตัวอุปกรณ์เลยครับ V ทู X Track Lite นะครับ มีทั้งบนสมาร์ทโฟน iOS มีทั้งบน Android นะครับ ดาวน์โหลดมาติดตั้งได้เลยใช้งานง่ายมาก แล้วบอกรายละเอียดครบถ้วนเลยนะครับ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการกำหนดพื้นที่เข้าออกนะครับที่เรียกว่า GeoFence นะครับ คุณสามารถกำหนดได้เลยว่าอุปกรณ์หรือว่ารถที่ใส่อุปกรณ์คันนี้อยู่นะครับ จะวิ่งเข้าออกพื้นที่ที่คุณกำหนดไว้นะครับ มันจะแจ้งเตือนมาที่ Application ทันทีทำให้คุณสามารถรู้ว่าอ่ะรถมาถึงแล้วนะ หรือว่ารถเคลื่อนที่ออกจากตำแหน่งไปแล้ว สามารถดูได้จาก GeoFence ตัวนี้ครับ นอกจากนี้นะครับ V ทู X รุ่น Track Lite นะครับยังเป็นอุปกรณ์ที่รักษาความปลอดภัยให้กับรถของคุณด้วยนะครับ ในกรณีที่คุณติดตั้งอุปกรณ์ตัวนี้เข้ากับรถด้วยวิธีการ tap สายไฟที่แบตเตอรี่นะครับ ฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยจะมาครบเลยนะครับ ไม่ว่ารถคุณจะดับเครื่องอยู่จอดอยู่นิ่งๆนะครับ ถ้ามีการติดเครื่องก็จะแจ้งเตือนมาที่ Application ติดเครื่องแล้วจอดอยู่กับที่ก็แจ้งเตือนมาที่ Application ด้วย และถ้ามีการเคลื่อนที่ของตัวรถเร็วกว่า ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป ก็จะแจ้งเตือนมาที่ Application ด้วยเช่นกัน ปลอดภัยขนาดไหน ถ้ามีคนที่ไม่หวังดีนะครับ พยายามจะถอดอุปกรณ์นี้ออกจากรถคุณ ทันทีที่เขาถอดออกเนี่ยเสี้ยววินาทีสุดท้ายจะส่งสัญญาณมาที่ Application ครับ แล้วแจ้งเตือนคุณให้ได้ทราบทันทีนะครับว่าอุปกรณ์ตัวนี้โดนถอดออกจากรถคุณแล้ว แต่ถ้าคุณติดตั้งอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผ่านทางพอร์ต ยู เอส บี หรือว่าดึงไฟจาก โอ บี ดี ทู นะครับ ฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยจะไม่มานะครับ จะไม่สามารถ detect ได้นะครับ เพราะฉะนั้นติดตั้งด้วยวิธีการ tap สายเข้าที่แบตเตอรี่นะครับ จะได้ฟีเจอร์ครบกว่า แล้วคุณยังสามารถรับรู้แรงดันไฟแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ แสดงออกมาเป็น voltage เลย รู้สุขภาพของแบตเตอรี่ในรถคุณอีกด้วยนี่ตัวเครื่องนะครับกันน้ำกันฝุ่นในระดับ ไอ พี หกสิบห้า นะครับ ใส่เข้าไปในรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยจังหวะคุณล้างรถเนี่ยโดนน้ำนิดๆหน่อยๆ ไม่เป็นไรครับ V two X รุ่น Track Lite ตัวนี้นะครับ ฟีเจอร์เยอะจริงๆเลยนะครับ ถ้าคุณจอดรถไว้ในที่กลางแจ้งนะครับ แล้วคุณกลับมาอาจจะจำไม่ได้ว่ารถคุณจอดไว้ตรงไหนนะครับ เปิดแอปเลยครับ ในตัวแอปเนี่ยสามารถนำทางมายังจุดที่คุณจอดรถไว้ได้ด้วยนะครับ หรือถ้าเป็นระบบขนส่งนะฮะ บางทีเรามีรถขนส่งหลายๆคันต้องวิ่งไปส่งของตามจุดต่างๆที่ลูกค้ากำหนดไว้นะครับเราสามารถทำ POI ลงบนแผนที่ได้ ซึ่งฟีเจอร์นี้จะทำได้เฉพาะการมอนิเตอร์บนเว็บไซต์เท่านั้นนะครับ บน Application ทำไม่ได้ พอคุณปัก POI ตำแหน่งที่คุณจะไปส่งของนะครับ พอรถที่ขนส่งเนี่ยวิ่งไปถึงจุดที่ส่งของนะครับ ก็จะแจ้งเตือนมาที่เว็บไซต์นะครับ คุณก็จะสามารถรับรู้ได้ว่ารถขนส่งของคุณไปถึงจุดหมายแล้วเรียบร้อย แถมในตัวแอปนะครับยังมีเรื่องของการ maintenance รถได้ด้วยนะครับ มีส่วนที่ให้คุณบันทึกเอาไว้ว่ารถของคุณนะครับได้รับการ maintenance ซ่อมบำรุงในส่วนไหนบ้าง มีระบุเป็นวันที่และเวลาเอาไว้ เพื่อคุณจะได้ตรวจสอบรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับรถคันนั้นได้อย่างละเอียดครบถ้วนเลย เป็นไงครับคุณผู้ชม V two X รุ่น Track Lite ตัวนี้นะครับ เป็นอุปกรณ์ GPS ตัวเล็กๆ ที่มีฟีเจอร์เยอะจริงๆเลยนะครับ เขาทำได้หลายอย่างมากๆ และที่สำคัญคือเขาราคาไม่แพงด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับราคาเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วมีชุดแท็บสายไฟเข้ากับแบตเตอรี่มาให้เบ็ดเสร็จเลยนะครับ แต่นอกเหนือจากราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเขายังต้องมีค่าบริการด้วยครับ ค่าบริการคืออะไร คือค่าอินเทอร์เน็ตครับ เพราะว่าเราให้ซิมไปด้วยนะฮะซิมนี้จะต้องมีค่าอินเทอร์เน็ตที่จะส่งสัญญาณจากอุปกรณ์มายังบนโทรศัพท์มือถือคุณ แล้วก็ยังต้องมีค่าเซิร์ฟเวอร์ที่จะต้องเก็บข้อมูลให้เรา เก้าสิบ วันนะครับเขาคิดค่าบริการเป็นรายปีครับ ซึ่งมี สอง ราคาด้วยกัน แบบแรกคือคุณดูข้อมูลผ่าน Application บนโทรศัพท์มือถืออย่างเดียว ตัวนี้คิดค่าบริการรายปี เก้าร้อยสี่สิบแปด บาท ราคานี้ยังไม่รวม แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งคิดเป็นค่าเฉลี่ยค่าใช้จ่ายต่อเดือน ตกเดือนละ เจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ถือว่าถูกมากๆนะครับ กับอีกแบบหนึ่งครับเหมาะสำหรับองค์กร ตรงนี้จะสามารถดูข้อมูลผ่านทาง Application บนโทรศัพท์มือถือ และดูข้อมูลผ่านหน้าเว็บไซต์ ซึ่งสามารถดูบนเครื่องคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ค่าบริการรายปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาท ยังไม่รวม แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิดเป็นค่าเฉลี่ยต่อเดือน ตกเดือนละ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ถือว่าคุ้มกว่ามากๆนะครับ หาซื้อได้ที่ไหนหาซื้อได้ผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับ เขาจะมี Official Shop ของ V two X นะครับ ทั้งบน Shopee Lazada และ TikTok Shop นอกจากนี้ยังไปหาซื้อได้ตามร้านตัวแทนจำหน่าย รถจักรยานยนต์ชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับ รวมไปถึงถ้าคุณผ่านเข้าไปในห้างนะครับ เจอร้านเทเลวิสของ เอ ไอ เอส ที่นั่นก็มีจำหน่ายด้วยเช่นกัน และถ้าหากอยากติดต่อผู้แทนจำหน่ายนะครับ Facebook Page V two X Line Official Account at V two X ที เอช และเว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท วี ทู เอ็กซ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แวะไปซื้อมาใช้กันได้เลยนะครับสำหรับคนที่มีรถมอเตอร์ไซค์นะฮะหรือว่าเป็นรถยนต์หรือเป็นหน่วยงานองค์กรก็ตามแต่นะครับ เพราะนี่คืออุปกรณ์ Smart GPS Tracker ที่มีฟีเจอร์ดีและราคาไม่แพงเลยกับ V two X Track Lite